สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูเจอร่อยๆนะคะสำหรับเทศกาลเจปีนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเป็นเมนูนมปั่นสตรอเบอรี่กันนะคะ ก็สำหรับเมนูเจนมปั่นสตรอเบอรี่นะคะเน่มีวัตถุดิบที่ใช้อะค่ะนิดเดียวเองค่ะ ก็คือหนึ่งเลยเน่ก็จะมีผงธัญพืชนะคะ อันนี้เป็นผงธัญพืชเจค่ะ ก็คือเรียกว่าเป็นผงธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมของนมถั่วเหลืองข้าวอบแห้งผง มีข้าวโพดผง มีกะทิผงแค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็คือเขามาทำกระบวนการที่แบบมาทำให้ปั่นรวมกันให้แห้ง แล้วก็มาปั่นละเอียดซะจนเราสามารถที่จะแบบละลายน้ำได้ และเนี่ยก็คือเอาตัวผงธัญพืชนะคะมาผสมน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะคะ แล้วก็แช่เย็นเอาไว้ก็ได้มาเป็นน้ำนมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีตัวซอสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นซอสสตรอเบอรี่ที่เรียกว่ามีส่วนผสมของเนื้อผลไม้แบบเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดานี่แหละนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ในสำหรับคลิปวันนี้นะคะได้จะแชร์ให้เป็นแบบสองร้านเลยนะคะ ก็คือร้านที่ใช้แก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็ร้านที่ใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ เราก็มาเตรียมแก้วกันนะคะอ่าแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ สูตรของเน่นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เรามาทำเป็นเมนูนมสดเจสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ สำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนเลยค่ะ เน่ก็จะใส่นมนะคะ นมเจของเราเนี่ยค่ะ ธัญพืชเจของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงมาที่ หก ออนซ์ค่ะ จริงๆแล้วเจ้าตัวธัญพืชของเราเนี่ยนะคะ เขามีความหวานหน่อยๆอยู่แล้วนะคะ เป็นความหวานจากถั่วจากข้าวโพดจากข้าวเงี้ยค่ะทีนี้เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเมนูปั่นเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะเอาแบบว่าหวานน้อยๆ ก็จริงๆไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเพิ่มก็ได้นะคะ แต่เนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะอยากได้มีความแบบว่า คือดื่มหวานๆ อร่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ เพิ่มลงไปได้ค่ะ ที่เดี๋ยวเน่จะใส่ไปที่ประมาณครึ่งออนนะคะ เน่ใส่น้ำเชื่อมมาครึ่งออน เอาแบบไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะ สูตรนี้ ถ้าใครชอบหวานมากๆใส่เป็นหนึ่งออนก็ได้นะคะ อันนี้เน่ก็ใส่มาครึ่งออนค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เน่ก็จะมาเอาตัวซอสสตรอเบอรี่นะคะ ซอสสตรอเบอรี่ของเราเนี่ย เดี๋ยวเน่จะใส่มาที่หนึ่งออนค่ะ ใส่มาเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะบีบออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ หนึ่งออน เห็นไหมคะ นี่ก็ใส่มา แล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นได้เลยนะคะ อ่า เทใส่โถปั่น น้ำแข็งนะคะ เราจะใส่อยู่ที่หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ ตีให้ว่าแก้วกับอีกสักหนึ่ง หนึ่งส่วนสาม อันนี้ก็ใส่ไป เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาปั่นได้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสูตรนมปั่นนะคะ เนี่ยก็เลยจะตั้งค่าของเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ เป็นโปรแกรมมิลเชคค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะมีความกิ๊บเก๋นะคะ แต่งขอบแก้วกันนิดนึงก็ได้นะคะ ก็เนี่ยก็ซอสสตรอเบอรี่เนี่ยแหละค่ะ มาแบบมาทาขอบแก้วอย่างเงี้ยนะคะอ่าให้มีความรู้สึกว่าอ๋อมีความแบบว่าเป็นนมสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ สีน่าทานไหม นะคะโหหอมมากเลยนะคะเนี่ยหอมสตรอเบอรี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ มาเป็นเมนู นมเจสตรอเบอรี่ปั่นนะคะอ่าเห็นไหมนี่ หน้าเจเราก็สามารถแบบว่ามีเมนูอร่อยๆทานได้นะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะ เป็นเมนูแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะสำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ พอเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่นมธัญพืชเจของเราเนี่ยค่ะ ลงมาที่ แปด ออนซ์นะคะอ่ะใส่เลย แปด ออนซ์ เห็นไหมคะ พอเราผสมเป็นน้ำนมเอาไว้แล้วทีนี้ง่ายมากเลยค่ะ เราเราจะทำเป็นเมนูอะไรก็ง่ายไปหมดเลย เอาเดี๋ยวนี้ใส่ในโถปั่นเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเดี๋ยวพอเราส่วนผสมอะค่ะ เดี๋ยวแบบมันจะเต็มแก้วเกินไปเนี่ยก็ใส่โถปั่นมาเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ ถ้าเราชอบหวานมากหวานน้อยปรับเอานะคะ เนี่ยก็เอาเบาๆค่ะ ใส่มาแค่ประมาณสักครึ่งออนเนี่ยแหละค่ะ ครึ่งออนถึง ยี่สิบมิลลิลิตร ประมาณเนี้ยนะคะ คือไม่เอาหวานมาก อ่า เทใส่ลงมา แล้วก็ตามด้วยซอสสตรอเบอรี่นะคะ พอเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็เพิ่มซอสเขานิดนึงค่ะ เอามาสักประมาณออนครึ่งนะคะ ให้แบบว่าเข้มข้น ถ้าสังเกตก็คือเน่จะไม่ได้แบบว่าเน้นหวานจากน้ำเชื่อมนะคะ แต่ว่าเราเน้นจากตัวซอสสตรอเบอรี่ เพราะว่า คือจะได้เป็นนมปั่นที่มีความแบบสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้คือ เจทานได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าซอสสตรอเบอรี่ก็ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรของนมค่ะ แล้วเนี่ยก็จะใส่น้ำแข็งนะคะ นี่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือน้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ กับอีกนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาปั่นได้เลยค่ะ โปรแกรมเดิมนะคะ ยี่สิบห้า วินาที อ่า เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมว่าพอเราใช้เครื่องปั่นแบบนี้ค่ะ คือปั่นสะดวกนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนมากๆเลย เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาเทค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวพอแก้ว ยี่สิบสอง ออน เดี๋ยวนี้จะแต่งแก้วอีกแบบหนึ่งนะคะ เผื่อเป็นไอเดียไว้ให้นะคะ อ่า แล้วก็ใส่ตัวนมปั่นลงมาก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาซอสสตรอเบอรี่ค่ะ มาราดขอบขอบแก้วนะคะ เอาแบบตรงใกล้ๆ ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ใกล้ๆตัวน้ำแข็งที่เราโรยไปแล้วเนี่ยค่ะ เอาแค่ขอบๆพอนะคะ เพราะว่าเราเป็นการแต่งแก้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนมลงไปเพิ่มค่ะ เอาอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะอ่า เพราะว่าซอสสตรอเบอรี่ของเราอร่อย ซอสสตรอเบอรี่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ก็เพราะฉะนั้นคือเรียกว่าเวลาที่เราแบบว่า ดูดนมไปด้วยแล้วก็สตรอเบอรี่มีความแบบว่าตักขึ้นมาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มันทำให้แบบว่าเครื่องดื่มเรามีความแบบว่าแพงขึ้นนะคะ มีความแบบดื่มไปแล้วอ้อรู้สึกว่าไม่ธรรมดา เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับสูตรเมนูนมปั่นแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ เห็นไหมคะว่าสองแก้วนี้เนี่ยก็คือมาแชร์วิธีการที่เราจะเสิร์ฟให้สวยๆเก๋ๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าเราได้เมนูนมเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเริ่มชิมตั้งแต่แก้วสิบหกออนซ์นะคะ น่ากินเนาะ เอานะ อืม คือ ได้ความแบบว่าหอมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ไม่ อันนี้สูตรนี้บอกเลยว่าไม่หวานจัด ไม่ ไม่หวานมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกถึงความแบบ ความถั่ว ความ ความเจ ความอะไรเลยอ่ะ คือดื่มง่ายมาก เหมือนดื่มนมปั่นสตรอเบอรี่นี่แหละ แค่ไม่หอมนมเท่านั้นเอง คือแต่ว่ามัน มันจะมีความหอมเหมือนถั่วที่แบบเบาๆเบาๆ คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเป็นแบบเมนูถั่วรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะ อืม คือความซอสสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ เขาจะมีความช่วยชูรสชาติอะค่ะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นนมปั่นสตรอเบอรี่ที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าทานเจเลยอะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้เน่มาแชร์ให้นะคะสำหรับเมนูนมปั่นสตรอเบอรี่เจนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แล้วเราก็ใช้วัตถุดิบที่น้อยมากๆเลย คือมี มีแค่ผงธัญพืช มีแค่ซอสสตรอเบอรี่ แล้วก็มีแค่ตัวน้ำเชื่อมธรรมดานี่เองนะคะ ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็ได้เมนูมาทำทานที่บ้านก็ได้ มาทำขายก็ดีค่ะ หน้าเจปีนี้นะคะ กินเจไม่จำเจค่ะ รับรองค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาแชร์เมนูเจอร่อยๆให้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้ายังไงก็มาเก็บสะสมเมนูกันเอาไว้นะคะ เผื่อจะได้เป็นไอเดียเวลาที่เราจะมาทำขายช่วงเทศกาลกินเจ หรือแม้แต่ร้านสุขภาพอะค่ะ ที่ไม่ได้ว่าขายเฉพาะช่วงเจอะค่ะ ร้านสุขภาพค่ะแนะนำได้เลยนะคะว่าสูตรนี้อร่อยมากๆ แล้วก็เชื่อได้เลยค่ะว่าทานได้ทุกเพศทุกวัย เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ แล้วได้ดีแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ เน่ยินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ